งานเลี้ยงใกล้จะถึงวันเลิกรานะครับ ล่าสุดอังเคิลดิมาเรียยืนยันย้ำชัดว่าจะอำลาถิ่นฟ้าขาว ทีมชาติอาร์เจนตินาหลังจบศึกโคปาอเมริกาในซัมเมอร์ปีหน้านะครับ อังเคิลดิมาเรียปีกจอมเก่าทีมชาติอาร์เจนตินาครับประกาศอำลาทีมชาติฟ้าขาว หลังจบศึกโคปาอเมริกาในซัมเมอร์ปีหน้าอย่างแน่นอนแท้เหลานะครับ ก่อนหน้านี้มีข่าวหลุดออกมาว่าดิมาเรียได้ตัดสินใจเลิกเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาในปีหน้า ที่จะลงเล่นในศึกโคปาอเมริกาเป็นทัวร์นาเมนต์สุดท้าย ล่าสุดปีกจอมเก๋าวัย 35 ปีออกมายืนยันด้วยตัวเองว่า ผมจะอำลาทีมชาติอาร์เจนตินาหลังจบรายการโคปาอเมริกามันจบแล้วสำหรับผม ผมกอดกับเมสซี่ที่เปเชและบอกกับเขาว่าสิ่งเดียวที่ผมปลาบปลื้มคือการได้มีโอกาสลงเล่นร่วมกับนายในระดับสโมสรได้เจอกับนายในทุกๆวัน สำหรับอังเคิลดิมาเรียที่ปัจจุบันเล่นให้กับเบนฟิก้าในลีกโปรตุเกสรับใช้อาร์เจนตินามายาวนานตั้งแต่ปี 2008 ลงสนามไปทั้งหมด 134 นัดยิงได้ 29 ประตู ช่วยทีมคว้าแชมป์โคปาอเมริกาปี 2021 และฟุตบอลโลก 2022 นะครับถือว่าปิดฉากได้สวยนะครับถ้าหากว่าอำลาในซัมเมอร์หน้านะครับ สำหรับอังเคิลดิมาเรียนี่เป็นตำนานอยู่แล้วนะครับถือว่าฟอร์มสุดคลาสสิกของเขาช่วยทีมได้เยอะมากๆนะครับเส้นทางของดิมาเรีย มันผ่านมาด้วยขวากหนามแล้วก็อุปสรรคนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่โอ้ผ่านร้อนผ่านหนาวมาหมดแล้วนะครับถือว่าอีกคนที่เป็นตำนานก็ได้นะครับสุดจัดประหลัดบอกถ้าประหลัดลาออกบอกเลยว่าสุดจัดสำหรับอังเคิลดิมาเรีย